ได้ อันนี้ เออและนี่ใคร มีเลขเก้าด้วย โอ้โห ถ้าตัวหนูก็มีเลขเก้านะคะ กับพี่รถ
บอกหน่อยบอกหน่อยบอกเขียนบนกระดานหน่อย
บวกเหรอ
ว่าเราเท่าไหร่เลขเท่าไหร่แล้วเป็นยังไง
โอ้โห รหัสชีวิต โอเค เอ่อ ของหนูรหัสชีวิต เอ่อ สองเจ็ดเก้า ปีบวก
ตัวใหญ่ๆหน่อยตัวใหญ่ๆหน่อย
อาจารย์เหมือนไม่ติดเนี่ย หนูก็จำไม่ค่อยได้นะ ไอ เลขสัมพันธ์น่ะ สองเจ็ดเก้า ใหญ่พอไหมคะ แล้วก็ เอ่อ สามหนึ่งสี่ ของหนูอ่ะ ถ้าดูคู่เรา ดูลูกดูอะไรเราก็เอาเลขเข้ามา ของพี่รถอะไรอ่ะ สองเจ็ดเก้าใช่ไหม สองเจ็ดเก้า เหมือนกันค่ะ เขาน่าจะสองสองสี่ กับสองเจ็ดเก้า คือเก้า เก้าบวกสี่ มัน มันได้เท่าไหร่นะ ได้สี่เนาะ สี่ อันนี้ก็ได้สี่ อันนี้เป็นเก้าค่ะ อันนี้เป็นแปด สุดท้ายหนูก็ได้เก้ากัน หลวงพ่องงใช่ไหมคะ อันนี้เลขเก้ากับสี่อะค่ะ บวกกัน เอ้ย อันนี้ เดี๋ยวนะ ขอโทษนะคะ หนู หนูผิดผิด แป๊บหนึ่ง ใช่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  เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง หนูสอนเอง หนูก็งงเองอะ <laughs> แป๊บนะ ของหนู ปีบวก อันนี้ของหนู ปีลบ สามหนึ่งสี่ อ่ะ เราต้องมาอย่างนี้ ของเราอะอยู่ อยู่ขึ้นลงอันนี้ก่อน เนี่ย เก้ากับสี่ ก็แค่เขียนเก้ากับสี่อย่างนี้ อ่า ถ้าความสัมพันธ์คนอื่นเป็นเลขอะไร ก็เอามาเขียนข้างกันนะคะ ของพี่รถก็เก้า เดี๋ยวเขาเป็นสี่ก่อนเนาะ เก้าหรือสี่ไม่รู้ ลืมไปแล้ว สี่กับเก้า อย่างเงี้ยค่ะ บวกกัน อ่า สิบสาม เป็นสี่ เป็นสี่ อ่า เก้า ก็เป็นเก้า เป็นสิบแปด เป็นเก้า อันนี้เป็นแปด เนี้ยค่ะ ใครหลวงพ่อถูกไหมคะ บวกถูกไหม เข้าใจยัง ใช่ อันเนี้ยของหนูอะสองเจ็ดเก้าเป็นปีบวก คือเอาเก้าออกมา แล้วก็ปีลบสามหนึ่งสี่เอาสี่มา ใช่ค่ะ แล้วเราก็เอาคู่ของเราอะไม่ว่าเป็นลูกเป็นพ่อเป็นแม่เป็นอะไรก็ได้ค่ะ เอาเนี่ยรหัสชีวิตของเขามาบวกกัน อันนี้สิ่งที่เราคิดกับสิ่งที่เขาคิด เป็นเลขสี่
พูดพระจริง ถ้าจริงเซมเลยครับ
ใครตกเลขเก้าบ้างคะอยากรู้ มีของพี่โม กับใครอ่ะ <laughs> กับเฟ เป็นยังไงบ้างเหมือนหนูไหม อันนี้กับใครคะ เป็นไงทรหดดีไหม <laughs> รู้สึกว่าคู่ที่มีเลขเก้าจะรักทรหดนิดนึง อืม รักทรหดจริงๆ นะ ทะเลาะกันบ่อย แล้วของพี่เอสด้วยไหม อันนี้ อันนี้ใครอ่ะ อันนี้ของใครคะ อ๋อ อ่า ดู ดูแค่รหัสชีวิตก็ได้ แต่ถ้าจะดูอันนี้ได้ก็ได้เหมือนกันค่ะ ใครสงสัยอะไรอีกไหมคะ
เนี่ยเนี่ยของลูกครับลูกเก้า เก้า
อ๋อ เดี๋ยวนะ ขอยืมสมุด พอดีหนูก็ลืมนะคะครับ ความหมาย เอ่อ แต่ละเลขอ่ะ เขาจะเขียนในนี้เนาะ
เล่มเล่มใหญ่
เนี่ยเล่มนี้อะค่ะ
เล่มนี้ก็มี
นี่นี่นี่อ่า ไม่ใช่ เล่มโปตุ้ยอยู่หน้าที่สิบเจ็ดอะค่ะ หน้าเนี้ย อ่า หน้านั้นก็มี อันเนี้ย ถ้าเราจะแปลด้านความคิดอ่ะ เนี่ย อันนี้สิบสอง ถ้าความคิดก็คือเนี่ยช่วยเหลือกันและกัน ถ้าการกระทำก็คือเนี่ยร่วมมือกัน เนาะ ถ้าดูจากเนี่ย โอเคเป็นคู่ที่ดีนะคะ แต่ถ้ามีเก้าเนี่ย มันก็คือต้องอดทนกันและกันเยอะหน่อย ใช้ความเข้าใจกันค่ะ เลขห้า อ่า รักความอิสระไม่มีขอบเขต คือคิดอะ ต่างคนต่างคิดอะ ลูกสาวพี่กับพี่โมอะ ต่างคนต่างคิดว่าเออปล่อยให้แม่ปล่อยลูกอิสระ แต่การกระทำมาเจอกันเมื่อไหร่ก็เถียงกัน ทะเลาะกันเมื่อนั้น อย่างเงี้ยถูกไหม <laughs> ใช
แต่เหมือนเหมือนจะห่ว่งเนาะ
มันมีทั้งสองด้าน ทุกเลขอะค่ะที่ใส่ลงไปอะที่มีพลังด้านบวกกับลบอะมันเหมือนว่ามันเป็นข้อดี และข้อเสียมันก็คืออันนี้ เหมือนเราคบกันโอเคทั้งคู่ดี เธอดีอย่างนั้นเธอดีอย่างนี้ แต่ทุกคนมันมีข้อเสียก็คือดูด้านลบไอไอสิ่งที่แก้ไขเราก็มาปรับปรุงเนี่ยค่ะ ตามที่เขียนเลย ใช่ มันเป็นทุกด้านเลยทั้งบวกและลบนะคะ หลวงพ่อเข้าใจไหมคะ ทันไหมเอ่ย หลวงพ่อไม่ทัน ค่ะ
วิธี ที่ปัจจุบันนะ
จ้า
วิธีจีน
จ้า
นี่นี่
อันนี้ได้สามสามหกอันนี้ได้สามศูนย์สาม
ค่ะ หลวงพ่อต้องบวกอย่างนี้หมดเลยเนี่ย อันนี้หลวงพ่อบวกแล้วเนาะ เป็นอันนี้ใช่ไหม โอเค ใช่ค่ะ เอาหก ใช่ค่ะ เอาหกกับสามตั้งอย่างนี้ค่ะ แล้วหลวงพ่อก็เอาเลขรหัสชีวิตของใครก็ได้ที่หลวงพ่อถอดมาแล้วอะค่ะ เอามาใส่บนนี้กับอันนี้แล้วก็บวกกันค่ะ ใช่ บวกกัน บวกเป็นอย่างนี้ค่ะ เป็นตัว x อย่างนี้เลย บวกตรง หลวงพ่อบวกตรงอย่างนี้ก่อน ทั้งสองด้าน แล้วก็บวกเป็น x ขึ้นมาลงอย่างนี้ x ลงอย่างนี้ เนี่ยค่ะที่หนูขีด ได้ไหมคะ อาจารย์สอนถึงตรงนี้ใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ ถ้าสมมุติว่าพี่สมมุติบางคนเป็นเจ้าของธุรกิจอะค่ะ อยากจะแบบรับสมัครงาน หรือว่าอยากอยากดูว่าลูกน้องคนนี้จะเข้ากับเราได้ไหม เราก็ถอดเลขรหัสชีวิตของลูกน้องคนนั้นนะคะมาเชื่อมโยงกันอ่ะถ้ามีเลขเก้าโอ้โหดูแล้วเถียงกันตายเลยอ่ะคนนี้ไม่น่าพิจารณาก็ไม่รับอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้สูตรสูตร <laughs> มีลูกน้องต้องต้องถอดรหัสชีวิตนะ จะรับใครเข้างาน แม่ชีนุ้ยเป็นเลขเจ็ดค่ะกับสี่อ่าดูท้ายเนี่ยค่ะหลวงพ่อเจ็ดค่ะสองห้าเจ็ดอ่าเขียนเขียนเจ็ดข้างบนใช่ค่ะใช่เจ็ดใช่ค่ะกับสี่ค่ะใช่ค่ะพระอาจารย์อันนี้ของพระอาจารย์สามสามหกพระอาจารย์เขียนแล้วใช่อันนี้ของพระอาจารย์อันหนึ่งอันใช่ค่ะเนี่ยพระอาจารย์เป็นสามสามหกสองอันเลยป่ะคะใช่ก็ต้องเป็นหกกับหกค่ะใช่ค่ะหกกับหกพี่โมยังสงสัยตรงไหนอืมดูแล้วเราก็ดูคู่กันไปเลยว่าทั้งบวกทั้งบวกทั้งลบค่ะไม่ใช่ค่ะบวกหมายถึงว่ามันเป็นพลังบวกเนี่ยอันนี้แปลว่าห้าก็คือทั้งบวกทั้งลบหมายถึงว่าเนี่ยเราให้อิสระกันและกันแต่ในใจอ่ะเราคิดแบบนี้อ่ะบางครั้งเราก็ต่อต้านกันแล้วก็คือเลขเก้าก็คือเนี่ยดูอันนี้เลยเราอดทนกันได้ความคิดมันแบบมันตรงกันมันสามารถคุยกันได้แต่บางครั้งก็ไม่ตรงกันอันนี้คือเลขเก้าเนี่ยค่ะอันนี้เราก็มาดูสิ่งที่แก้แก้ไขว่าเนี่ยเราต้องหาจุดฝ่ายดีของอีกจุดการกระทำอ่ะอย่างเงี้ยแล้วก็เก้าอันนี้ของพี่โมใช่ไหมคะเก้ากับหกพี่โมคิดยังไงกับลูกสรุปแล้วเป็นเลขหกใช่ไหมคะพี่โมคิดกับลูกว่าพี่โมยอมรับลูกตัวเองเธอจะทำอะไรเธอก็ทำเนาะแต่ลูกอ่ะจะคิดยังไงกับพี่โมล่ะเนี่ยเจ็ดคือเขาคิดนี่การกระทำของพี่โมโยงมานี่เป็นสิบลูกพี่โมคิดว่าโอเคเธอเนี่ยเหมือนเป็นพี่น้องพี่น้องร่วมคิดร่วมอาศัยเหมือนเคยจันเคยเจอกันที่ไหนมันก็หมายความว่า เขาก็เห็นพี่เป็นแม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบว่าคนเป็นแม่เนาะอ่ามันเหมือนแบบอยู่ด้วยกันแล้วอบอุ่นอ่าไม่ได้แบบว่า แต่ว่าถ้าอยู่ด้วยกันเมื่อไหร่ก็เถียง เถียงด้วยกันเพราะเลขเก้า นะคะมีเลขเก้ามันตีกันบ่อยเนาะ ตีกันอ่ะเออเถียงไม่รู้ถามว่าในใจรักไหมรักแหละแม่แหละลูกก็รักแหละ <laughs> ค่ะ ก็ ทั้งทั้งความคิดของพี่พี่เอสกับพี่แฟนพี่อ่ะพี่กับเขาคิดเหมือนกันเลขสี่หมายความว่าอะไรอ่ะคือเลขสี่เนี่ยมันเป็นคู่สร้างคู่สมนะอ่าคนเป็นคู่กันมาแต่ก็เป็นเลขเก้าก็ทะเลาะกันอยู่คิดคือความคิดพี่กับแฟนพี่ยังไม่ตรงกันเลย คือแบบเธออย่างนี้สิฉันอย่างนี้เธอมัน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 เถียงกันอยู่แต่ยังไงอ่ะก็ต้องยอมเพราะมันเป็นเลขแปดการกระทำมันก็ยอม คิดไม่ตรงเถียงกันนู่นนี่นั่นแต่ยังไงพี่ก็ต้องยอมเขาก็ยอมเขาก็ต้องยอมต่างฝ่ายต่างยอมเพราะนี่มันเป็นเลขสี่ไงเลขสี่มันหมายความว่าอะไรอ่ะอ่ามันเหมือนญาติอ่ะถ้าโครงโครงการไม่ชัดเจนหนักเกินไปก็เหมือนว่า สมมุติอ่ะบางคนอ่ะที่หนูเจออ่ะเขาจะเหมือนแบบว่าอยากแต่งงานเร็วๆอะไรเงี้ยเขามาบังคับพี่เมื่อไหร่เธอจะแต่งงานกับฉันล่ะอะไรเงี้ย ก็เลยแบบว่าถ้าคนเลขสี่การกระทำทั้งคู่เนี่ยต้องทุกอย่างต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปแบบทีละ step อืมสมมุติว่า ฉันมีแผนที่จะสร้างบ้านเอารีบเก็บตังค์สิเก็บตังค์เร็วๆคือเขาหมายความว่าเลขสี่เนี่ย โครงการไม่ชัดเจนหรือว่ามันหนักเกินไปมันต้องทำด้วยกันค่อยๆแบบ ไปด้วยกันน่ะแต่ถ้าสมมุติบางคนเขาเป็นสี่แต่อีกคนเป็นเลขอื่นน่ะเนี่ยแหละอย่างที่หนูบอกอ่ะต่างคนต่างเร่งแต่เนี่ย หรือหรือพี่แบบอยากเป็นไวๆอยากทำอันนี้ไวๆเธอทำเร็วๆสิแต่อีกคนเขาไม่ได้เป็นคนเร็วๆเขาเป็นคนช้า อ่ามันมันจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะเลขสี่อ่ะ แต่เลขสี่เป็นคู่กันค่ะ